รีวิวหนัง The Pope Exorcist โป๊ปปราบผีตัวจริงเรื่องปราบผี ขนาดหมอปลายังต้องเรียกพี่ หนังเรื่องนี้ว่าด้วยเรื่องราวของมือปราบผีมือดีที่ต้องเจอกับซาตาน ปีศาจร้ายที่ต้องต่อสู้กับบาทหลวง เพื่อที่จะท้าทายต่ออำนาจของพระเจ้า เรื่องราวสุดแสนจะน่ากลัวก็เกิดขึ้น หนังเรื่องนี้นะครับสร้างจากแฟ้มเรื่องจริงของเกเบรียล อามอสมือปราบผีแห่งวาติกัน หลังจากที่ผมได้ดูหนังเรื่องนี้จบนะครับ นี่เป็นหนังที่แทบจะเป็นสูตรสำเร็จ พอจะเดาเรื่องได้ แต่กลับมอบความสนุกและความบันเทิงอย่างเต็มรูปแบบ ใส่ความแฟนตาซีเข้าไป ฉีกรูปแบบการนำเสนอของหนังปราบผีเป็นอีกสไตล์มีความสนุกไม่แพ้กัน หนังดำเนินเรื่องได้อย่างรวดเร็ว เล่ารายละเอียดเกี่ยวกับตัวละครไม่เยอะมาก ใส่ความเป็นหนังผีอย่างเต็มรูปแบบให้กับคนดูได้สนุก เพลิดเพลินบันเทิงไม่น่ากลัวจนเกินไป เหมือนหนังเน้นไปทางไล่ผี มีความแฟนตาซีที่เต็มไปด้วยการไขปริศนาและผจญภัย ที่จะพาไปค้นหาเบาะแสต่างๆ พร้อมกับตัวละครในเรื่อง แถมตัวหนังก็ไม่ได้ตึงเครียดมากจนเกินไปนะครับ มีแทรกมุกตลกเข้าไปตลอดทำให้โทนของหนังไปแนวทางที่ดูแล้วสนุกซะมากกว่า แต่mood tone ของหนังทำออกมาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดไว้ ส่วนข้อเสียของหนังที่ค่อนข้างเห็นได้ชัดเจนนะครับ ก็คือบทที่ค่อนข้างที่จะเดาง่ายไปหน่อย มีการคลี่คลายปมที่รู้สึกว่าบทมันช่วยเกินไป แต่ก็สามารถมองข้ามจุดนั้นไปได้ เพราะหนังมันสนุกดูเพลิน ตอบโจทย์ในด้านของความบันเทิงอย่างมาก และสุดท้ายบอกเลยนะครับว่าต้องเป็นนักแสดงคนนี้เท่านั้นรัสเซลโครเพราะ character ที่มีความน่าเกรงขาม แต่ก็มีความกวนๆดูเหมาะสมมากที่จะมาเล่นบทนี้ เตรียมไปดูกันได้เลยนะครับ The Pope Exorcist เข้าฉายวันที่ 26 เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์